สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ช่วงนี้ไม่มีงานนะครับ รถของผมก็จอดตากแดดอยู่ตรงนี้นะครับ ยังไม่มีโกดังนะครับ ยังไม่มีร่มนะครับ นี่เพิ่งทำกำแพงตรงนี้เสร็จนะครับ ก็จะทำเป็นที่จอดพักพิงสักหน่อยนะครับ พอได้เข้าร่ม เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดเพลงนะครับ ให้ปล่อยไฟเข้า power สักหน่อยนะครับ อุ่นเครื่องสักหน่อยนะครับ ดูครับจอดฝุ่นเต็มนะครับ มีช่างมาทำกำแพงนะครับ ก็เลยตัดอิฐนะครับ ฝุ่นขึ้นแล้วฝนก็ปล่อยๆมาใส่นะครับ จอดตากแดดตรงนี้แหละครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีงานนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีงานนะครับ ก็อุ่นเครื่องไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวหนูจะขึ้นนะครับ ช่วงนี้พวกเราไม่ค่อยมีงานกันนะครับ ช่วงนี้ไม่มีงานนะครับ ก็อุ่นเครื่องไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวไฟในตัวเก็บประจุมันจะแห้งนะครับ เปิดไล่หนูกันหน่อยนะครับ เสียงพัดลมตัวนี้มันมันหลวมนะครับ มันก็เลยดังเสียงดังนะครับ ไม่รู้จะหาเพลงอะไรนะครับ มันถึงจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ
เกิลโชว์ครับอีกผลงานเพลงจากระเบียบวัฒนศิลป์ครับฝากตอนพี่น้องเข้า ข้าแน่โชคชะตาบนมันโสดอยู่ทั้งป่ากับแขนอยากสิจองไล่เบิ่งสายแน่นสองเฮาสิแมนโกเกี่ยวหรือบ่ไอ้คำเอ้ยเป็นหยังหักจังห่วมหอมใจเฮา
คิดน้ำเขาสิลูสิลมแทนอ
คำว่ามันแค้นขาจะลอไปใส่บ่พอ
คิดไปใส่บ่พอ
บอนสิพอได้สองสุดสิวอนสุดสิทนความกะนิ่งหาปันลอยคอกลางทะเลน้ำตาเนียมสุดปลายฟ้า บ่พอทางไปต่อ
จักแม่นกรรมหรือเวรจักสิลีสิเวนจังไดเดโน
แม่นบอกของเขาโกเกี่ยวเกี่ยวคอหากเขานี่นอ
โกเกี่ยวเกี่ยว นี่นอ จังไม้มังห่างกัน
จังมามา ห่างกัน อายประชันบังไฟพายให้แก่เขา บุญบ่สมสิเอา แก้วไอ มาไว้นอนซ้อนสายแน่นเฮาบ่ถึง หรือแม่นเขาดึงไปก็ สายคออายแม่คนไทยงามงอนพลาบ่พอซอ เลยได้แต่คืนนำไอ้คำคนไทย ของอายคอยอยู่ดีสา
เปิดได้ไม่แรงนะครับ
ของมือบาดอายลบมาสิพาควันตา หนีไปหา วันซอสร้างวิมานสองเฮาของยะละ ของอายสร้างก่อนสัญญาใจแม่คนไทยงามงอน ฟ้าอายบอน ว่าเป็น พยา นี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยเพิ่นจังว่าคนที่ต้องใส่สาในโลกาตกลง มีสักหัก
เดี๋ยวเร่งสักนิดนะครับ
ที่หายหมายใส่กันเป็นอันสนละวันเกี่ยวเพื่อเดียวต่างเดียว
power tap ขึ้นเม็ดหนึ่งนะครับแต่เสียงกลางยังไม่ขึ้นนะครับ
เกี่ยวกลางพันกระดา เวียงเข้าหงซ้อนมาถึงตอนบอนพ่อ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 
มันเปิดแรงไม่ได้หรอกครับ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ
มันคือแจสองบาเท่ากับนางงามหน่อยอ่อนบุพกรรมน้ำสอดหอดบอนสิริมาทางหมู่เจ้าหอยฟังเอาเด้อ ตั้งแต่ข่าวนั้นงานบุญบังไฟอายขึ้นนำแต่เจ้าอยากได้ดี อยากเอามาเป็นผู้สอนนอนเสือขนิ่งน้ำเศร้าคำอยากพ่อนาก่อนคำเบิ่งอีกจากเทือเอาเมียพอน้ำแม่บนเรือพ่ออีกจากเทือตายอายบ่ว่า จังเตรียมเอาได้ คนแค้นแห่แหนพ คำว่าแล้วรายมนจำไปกายหน้าคำเป็นกระหอกดอน แขวนกระดิ่งคำสิไปจอบวอนคำเจ้าผู้คนตางอนเสียงกระดิ่งคำดังน้ำลมวอนวอนน้องสิสะอ่อนน้ำอายบ่นา
นางนาดลานางนาดลายินกระดิ่งดังหวนไอ้คำหนึ่งหมดกะหอกไตเต้นต่างสีมีตั้งนั้นสีสเวตขาวงามก็จังความอยากเอาแนบนอเลี้ยมสอนไล่ตีตอนตีตอนจับบ่ได้จากเทือแนวมันเฟื่องาไม่ไตเต้นเตินนี้ลองบาดนี้ลองบาดนี้สินาวนิ้วทนูสอนยิงให้มันตายตกบ่เหลือกิ่งค่าค่ะนางงามงางนางงามงางเดมสอนมองสองนางงามงางแนมสอนมองสองเป็นทเวนกำต้องจ้องให้ไม้กา
เฝ้าฝัน พ่อเจ้านับแต่เฮาพ่อนาย้อนคนิ่งหาอายจังแปลงมาเป็นกระหอกดอน จอบซ้อมน้ำเงาไม่ย้อนก็จากเกี่ยวไก่เจ้าผู้คนตางอนวันตอนสุดท้ายอายตายย้อนสอนไอ้คำงามงอนย้อนยังบอกแน่แม่นบ่ฮักความอายก็บ่ได้ว่าแก้วตาคนไข้เป็นหยังจังมาเฮ็ดใส่เอาสอนยิงปักชัยให้อายชอบช้ำเจ้าผู้โสกีให้สายสมอนน้องบ่ลิงลำบ่หักบ่ว่าก็เป็นหยังสร้างทำบ่เคยขึ้นนำป่านนั้นสันบ่ ขอแต่ฝ่าแต่ฝ่าถ้าที่คนวอนว่าขอให้กายผู้ข้าปันในล้านโกดกีให้ลือล้นคนซาเลือซาให้ลังเวียนมาคนแก่วนเวียนเฮาอีกของเฮาละส่วนลองซิมเบิ่งคนทั้งอีกเหนือไตละยายได้หูกันเลี้ยวเทือนั้นสิว่าสาธุสาเม็นให้กินให้มันไม้เพพังบ่บินท่อละนี่ปีนให้ดินแห่งให้หลวมลมให้มันสมสาเสียคนใด หลวงทำ เชื่อนั้นฝูงน้ำดันพื้นทะเลใหญ่หนองหลวง ถึงบาดาลน้ำคำไทยไต เฮือนสั้นเหล่าพังทลายบนหมอน ในควงกลุ่มเยี่ยงกวงลมหลวง อันว่าผาศาสเจ้าจอมเอกพญาของ เวียงวังหลวงมุนเททั้งมวล ปวงชาวบ้านเฮือนซ่านจมจอกลมมหอดปราสาทกวงนางไทยไอครับ หน้าในถ้ำดันพื้นพายลมเป็นลม ฟังเสียงเข่งเข่งดังวันไหวสะเทือนป่า ธรณีลมคือเสียงฝ่าลัน ดินแตกบางเป็นสากใหญ่หลวงแท้แล้ว ผาแดงนั่งไงช่างหนึ่งผลงานเพลงครับใส่หนีใส่สีผลงานกอลัมพาพี่น้องมวลเซินกันต่อครับ ขอบพระคุณสำหรับพี่สาวด้วย นะครับ ฟอนซอยกันน้ำเต้นซอยกันพอ สุดยอดอีหลี ใจหังของอายบอกช้ำย้อนไอ้คำนั้นทำสลาย เมืองลมดับจนสูญหายเจ้ากับอายเลยบ่ได้คู่กัน
ผู้อยู่ว่าน้องบ่ดีเป็นผู้ที่ทำลายความฝัน เหตุให้ฟ้าดินลงทักกีดกันความหักสอง เฮา
ไอ้ว่าคงเป็นบาปกรรมที่มันนำมาจำมาจอง แม่นว่าสิพัดพลากน้องแต่ใจอายก็หักคือเก่า
น้องบ่ลืมดอกไอ้จ้าที่ผ่านมาสัญญาฮักเฮา ตำนานฮักอันแสนเศร้า สองเฮาได้แยกทางกัน
ไอ้คำน้องลา อย่าถิ่มอย่าปาไอ้ ผาแดงเด้อ โอ้ยยังเป็นปอดงามหลายอีเมลไป สุดยอดสุดยอด ไอ้คำเอ๋ยไอ้คำน้องไอ้เจ้า ไปคลองไอ้บนสวรรค์
ผาแดงเอ้ยผาแดงอายหากบ่สลายแม้ตายจากกัน
ไอ้คำเอ๋ยไอ้คำลาหักเจ้าสัมปาแต่ต้องมาจากกัน
อายผาแดงอายอย่าได้สงสารสิหาพ่อกันกับอายทุกชาติไป สิหาพ่อกันกับอายทุกชาติไป
ชาตินี้ที่หักต้องช้ำย้อนไอ้คำขากะหอกดอก
ก็ย้อนว่าในชาติก่อนก็ก่อนทำให้ช้ำใจ
ไปดีเด้อน้องอายสิของพ่อกันชาติใหม่
บ่ว่าชาติหน้าชาติใดผู้ชายในใจคืออายผาแดง
บ่ว่าชาติหน้าชาติใด
บลูทูธมัน ได้ไม่ไกลนะครับ
ผู้หญิงในใจคือน้องไอ้คำ ไอ้คำเอ๋ยไอ้คำน้องให้เจ้าไปคลองไอ้บนสวรรค์
ผาแดงเอ้ยผาแดงอายหากบ่สลายแม้ตายจากกัน
ไอ้คำเอ๋ยไอ้คำลาทักเจ้าสัมปาแต่ต้องมาจากบัน
อายผาแดงอายอย่าได้โศกสารสิทธาพ่อกันกับอายทุกชาติไป สิทธาพ่อกันกับอายทุกชาติไป
ครับผมก็อุ่นเครื่องประมาณนึงนะครับ เดี๋ยววันหลังเราอุ่นอีกรอบนึงนะครับ วันนี้มันค่ำแล้วนะครับ อากาศ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ